ใครที่ชอบท่อง YouTube แล้วดูคลิปวิดีโอ meme บ่อยๆ ก็น่าจะเคยเจอกับ meme ที่เป็นการคุยกันใน Discord ระหว่างผู้ใช้งานที่ใช้รูปแมวสองคน โดยหนึ่งในนั้นก็มีชื่อว่า Beluga และหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่า ชายคนนี้ก็คือยูทูบเบอร์ที่ใช้กลยุทธ์จนช่องโตไวที่สุดในประวัติศาสตร์ของ YouTube อีกด้วย ถ้าอยากรู้ว่าเขาใช้กลยุทธ์อะไรทำไมช่องถึงโตไวได้ขนาดนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อใครจะมีแรงบันดาลใจในการทำช่องบ้าง กลับมาอีกครั้งกับ G Fuel รสชามะนาวจากเกม Resident Evil สาม แบบกระปุก และรสจากเกม Dead by Daylight รวมไปถึงอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะที่มีให้เหล่าเกมเมอร์จับจองกันได้แล้ว ทั้งแบบกระปุกและก็ซองแบ่งที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ ใครสนใจสั่งซื้อที่ร้าน Gamery Shop ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เรื่องราวนี้ผู้คนต่างก็ยกให้เป็นการทำช่อง YouTube ที่โตไวที่สุดและแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา และเราก็บอกได้เลยว่าช่องของ Beluga นั้นอาจจะเป็นช่องที่เร็วที่สุดในการเข้าถึงผู้ติดตาม สี่ ล้านคน ในเวลาเพียงแค่ สาม เดือนโดยวิดีโอเพียงแค่ ห้าสิบ ตัวเท่านั้น และต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาฟลุก เพราะว่าเขาเนี่ยคิดมาแล้วเป็นอย่างดีด้วย ใช่ทุกคนครับ ฟังไม่ผิดหรอก ชายคนนี้เนี่ยเขาสร้างวิดีโอเกี่ยวกับการสนทนาใน Channel Discord ในสถานการณ์ต่างๆ และคอนเทนต์ดังกล่าวนั้น ก็ทำให้ช่อง YouTube ของเขากลายเป็นช่องที่เติบโตขึ้น เร็วที่สุดช่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ YouTube เลยก็ว่าได้ ซึ่งอย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมีการวางแผนเอาไว้แล้ว ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปเหล่านี้มาบ้าง แต่ก็ไม่ได้สังเกตกันใช่ไหมล่ะครับว่าช่องนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆแทบทุกวัน และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลจาก channel ของ Beluga ครับ จากวิดีโอที่เราเพิ่งเปิดไปนั้น หลายๆคนก็น่าจะเคยดูจากการที่มันปรากฏเป็นวิดีโอแนะนำกันใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งสิ่งที่ให้มันกลายเป็นที่แนะนำของอัลกอริทึม YouTube ได้ หลายๆคนก็ยังงงว่ามันเป็นไปได้ยังไงกันวะ ทั้งรูปปกคลิปที่มันเบลอไม่ชัดเจน แถมยังออกแบบได้โคตรจะธรรมดาธรรมดาอีกด้วย คอนเทนต์ในคลิปเองนั้นก็มีแต่การสนทนาในช่อง Discord ไม่มีเสียงพากย์แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันน่าสนใจเลยก็คือคอนเทนต์การสนทนาภายในนั้นที่มันมีความสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก และมันก็ยังมีการแฝงมุกตลกเข้ามาด้วยจนทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น แต่อะไรกันคือสิ่งที่ให้มันได้รับความนิยมขนาดที่ว่ายอดวิวในปัจจุบันปาไปแล้วกว่า สามสิบห้า ล้านวิว บวกกับ channel ของ Beluga เองก็โตจนถึงตอนนี้ เก้า ล้าน sub ไปแล้ว เรามาเจาะลึกไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ ในช่วงเริ่มต้นเองนั้น Beluga ก็ยังไม่ได้มีการใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ เพราะก่อนจะมาเป็น Beluga เขาเคยใช้ชื่อว่า Survival Mode มาก่อน และก็ได้ทำวิดีโอออกมา สี่ ตัวด้วยกัน แต่มันก็ได้มีวิดีโอตัวหนึ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น โดยวิดีโอดังกล่าวนั้น มันก็เป็นวิดีโอที่เจ้าตัวออกมาบอกว่า เขาจะเปลี่ยนชื่อ channel จาก Survival Mode มาเป็น Beluga และก็จะทำการอัพวิดีโอที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาลงบน YouTube และผู้คนที่ดูคลิปเขาตอนนี้ก็จะเป็นผู้คนที่ได้เห็นต้นกำเนิดของความยิ่งใหญ่ของ Beluga นั่นเอง
If you're watching this, thanks for being here early. I have some huge plans for the channel, and I really appreciate your support. If this channel blows up in the future, you might want to like the video and comment now to prove you were here when it started.
จากคลิปดังกล่าวนั้นเราก็จะเห็นได้เลยว่า Beluga มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งแน่นอนความมั่นใจนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างลอยๆ เพราะว่าเขานั้นมีแผนในใจเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยหนึ่งในกลยุทธ์ที่เขาใช้นั้นก็คือการสร้างกระแสขึ้นมาด้วยตัวเอง อย่างที่เราทราบกันดีว่าการทำงานของอัลกอริทึม YouTube นั้นมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน จนแม้แต่ช่องของเราเองนั้นก็ยังงงว่ามันทำงานยังไงวะ แต่หลักการทำงานหลักๆของมันเลยก็คือการแนะนำคลิปวิดีโอที่มีคนกดเข้าไปชมเยอะ รวมไปถึงวิดีโอที่มีระยะเวลาการเข้าไปดูของผู้ชมที่เยอะเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าทั้งสองสิ่งนี้มันสอดคล้อง match กันขึ้นมาแล้วก็อัลกอริทึมของ YouTube ก็จะทำงาน และแนะนำวิดีโอดังกล่าวให้กับผู้ชมทั่วๆไปได้เห็นมากขึ้น ซึ่งการจะทำสองสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็มักจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างคลิปที่เป็นประเด็นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ หรือไม่ก็อาศัยการใช้ เอส อี โอ เพื่อให้ผู้ใช้งานเห็นคลิปได้มากขึ้น แต่สำหรับ Beluga นั้นเขาเลือกสร้างกระแสขึ้นมาด้วยตัวเอง โดยก่อนที่ Channel Beluga จะเกิดขึ้น ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของช่องก็มี Channel อยู่แล้วของตัวเองช่องหนึ่งด้วยกัน ในชื่อว่า Explore Lucid Dream ที่มียอด sub อยู่ราวๆ เก้าแสน คนด้วยกัน ซึ่งยอด sub ขนาดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะให้ผู้คนนั้นได้เห็นคลิปใน Channel ใหม่ที่เขาสร้างขึ้น วิธีการที่เขาใช้เลยก็คือการแปะคลิป Channel ใหม่ในตอนจบของคลิปใน Channel เก่า เพื่อให้ฐานคนดูของ Channel เก่านั้นได้ไปดูคลิปใน Channel ใหม่ของตัวเอง รวมไปถึงการพูดคุยกับ community ของตัวเองอยู่เป็นประจำ เพื่อชักชวนให้ผู้คนนั้นไปดูคลิปใน Channel ใหม่ของเขามากขึ้น ซึ่งการกระทำแบบนี้อาจจะทำให้ยอดวิวมากขึ้นเพียงเล็กน้อย และแม้ว่าจะมีฐานคนดูจาก Channel เก่าเยอะ แต่อย่างที่เราบอกก็คือ ถ้าคลิปวิดีโอนั้นมันมียอดการกดเข้าไปรับชมเยอะแล้ว อัลกอริทึมของ YouTube ก็จะเริ่มทำงานทันที และนั่นก็ทำให้ผู้ใช้งานที่ไม่ได้เป็นฐานคนดูของ Beluga ได้เห็นวิดีโอของเขาจากการแนะนำของ YouTube นั่นเอง แต่แค่กลยุทธ์เดียว มันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะให้ช่องเติบโตได้ไวขนาดนั้น นั่นก็เลยทำให้ Beluga ได้ใช้กลยุทธ์ต่อมา ซึ่งนั่นก็คือการให้ผู้คนที่ติดตามคลิปของเขานั้นดูจนจบ อย่างที่เราได้กล่าวไป นอกจากเรื่องของอัตราการคลิกแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือระยะเวลาการดูของผู้ชมว่ามันนานแค่ไหน ซึ่งถือว่าเป็นอีกส่วนที่สำคัญที่ทำให้อัลกอริทึมของ YouTube ทำงานได้เช่นเดียวกัน โดยถ้ายูทูบเบอร์ทำคลิปออกมาหนึ่งตัว โดยมีระยะเวลาที่ยาวพอสมควร แต่ถ้าคนที่ดูนั้นดูคลิปไม่จบ หรือดูได้แค่ครึ่งเดียวของความยาวคลิปทั้งหมดนั้น มันก็มีโอกาสน้อยมากที่อัลกอริทึมจะทำงาน แต่สำหรับ Beluga นั้น เขาเลือกที่ทำคลิปที่มีความยาวเพียงไม่กี่นาที แต่สามารถดึงความสนใจของผู้ชมเอาไว้ได้ อีกทั้งมันยังมีการสร้างพฤติกรรมให้กับผู้ชมของเขาในการรับชมคลิปอื่นๆ ในช่องของเขาต่อไป ซึ่งเมื่อนำระยะเวลาการรับชมของแต่ละคลิปมารวมกันแล้ว มันก็อาจจะมีมากกว่าการทำคลิปยาวๆคลิปหนึ่ง และด้วยความที่ตัวของ Beluga เข้าใจพฤติกรรมของผู้ชมในแพลตฟอร์ม YouTube ในปัจจุบัน มันก็เลยทำให้เขาเลือกทำวิดีโอสั้นๆ แต่สนุกและสร้างสรรค์ จนสามารถให้ผู้ชมติดตามรับชมคลิปอื่นของเขาได้อย่างสม่ำเสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ชมสามารถติดแหง็กกับการรับชมคลิปของ Beluga ได้ ก็คือการใช้เสียงเอฟเฟกต์ประกอบ โดยในคลิปต่างๆของ Beluga นั้น เราจะได้เสียงเอฟเฟกต์ที่มันเป็นเสียงแจ้งเตือนของ Discord ดังอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นตัวที่ให้ผู้ชมรู้สึกอยากดูคลิปต่อจนจบ เพราะทุกครั้งที่เสียงเอฟเฟกต์ดังกล่าวมันเด้งขึ้น มันก็จะมาพร้อมกับข้อความใหม่ในคลิป และการใช้เสียงเอฟเฟกต์อย่างเสียงระเบิดหรือเสียงทุ้มยาวๆนั้น มันก็เป็นการสร้างความหลากหลายให้กับวิดีโอให้มีความน่าสนใจมากขึ้น รวมไปถึงยังมีการเว้นช่วงสำหรับการตบมุกตลกอีกด้วย เรียกได้เลยว่ามันเป็นการวาง pattern ที่สร้างสรรค์สุดๆเลยล่ะครับ และมันก็ยังเป็นการทำให้ผู้ชมมีความ active อยู่ตลอดเวลาที่ดูคลิปของเขา อย่างไรก็ดีการจะทำให้ช่องโตได้นั้น Beluga ก็ได้มองเห็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เรียกได้เลยว่าฉลาดล้ำสุดๆ อย่างการตั้งชื่อคลิปและทำปกคลิปให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้ชมมากที่สุด โดยการตั้งชื่อคลิปของ Beluga นั้นจะเป็นการตั้งชื่อคลิปสั้นๆ แต่ได้ใจความและสอดคล้องกับผู้ชมทั่วๆไป สิ่งนี้มันทำให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ทันทีว่าคลิปนี้จะเกี่ยวกับอะไร และนอกจากการตั้งชื่อแล้ว ในด้านของการทำปกคลิปเอง Beluga ก็ได้เลือกจะทำปกคลิป ด้วยการใช้ภาพเหตุการณ์ก่อนที่บางอย่างจะเกิดขึ้น เพื่อให้ผู้คนเกิดความสนใจว่าสุดท้ายแล้วในคลิปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนได้คลิกเข้ามาชมคลิปนี้นั่นเอง นอกจากนั้นแล้ว Beluga ก็เลยจะทำปกคลิปแบบ low quality เพื่อให้ปกคลิปของเขานั้นมีความแตกต่างจากช่อง YouTube อื่นๆ ที่เลือกจะทำปกคลิปแบบดูอลังการและชัดเจน ซึ่งการทำปกคลิปแบบ low quality นั้น มันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไป เพราะว่าคลิปวิดีโอ meme ในปัจจุบันนั้น ส่วนมากก็จะมาในรูปแบบของ low quality วิดีโออยู่แล้ว มันก็เลยไม่เกิดการสอดคล้องกัน และก็สามารถเข้าถึงพฤติกรรมผู้ชมได้เป็นอย่างดีนั่นเองล่ะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรากล่าวมานั้นก็คือกลยุทธ์หลักๆ ที่ทำให้ช่องของ Beluga สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็ประกอบไปด้วย การสร้างกระแสหลักของตัวเอง โดยการใช้channel เดิมโปรโมท channel ใหม่ เพื่อให้ฐานคนดูนั้นทำให้อัลกอริทึมทำงาน การทำวิดีโอให้น่าสนใจ และทำให้ผู้ชมกลายเป็น Active Viewer เพื่อที่จะสร้างระยะเวลาการรับชมให้กับวิดีโอต่างๆ และสุดท้ายก็คือการทำปกคลิป และการตั้งชื่อคลิป ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้ชมทั่วๆไป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ช่องของเขานั้น เติบโตไวที่สุดในประวัติศาสตร์ของช่อง YouTube ด้วยการมียอดซับ สี่ ล้านซับ ภายในเวลาเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น และในปัจจุบันเองยอดผู้ติดตามของช่อง Beluga ก็จะแตะ สิบ ล้านซับในเร็ววันนี้แล้ว และไม่เพียงแค่ใน YouTube เท่านั้น ในปัจจุบัน Beluga ก็ยังไปครองพื้นที่ในแพลตฟอร์มอื่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบน TikTok Twitter ไอ จี Reel และอื่นอีกมากมาย ก็เรียกได้เลยว่าความมั่นใจบวกกับความฉลาดในกลยุทธ์ที่ใช้ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ให้ Beluga ประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้นั่นเองล่ะครับ โดย Beluga นั้นเป็นยูทูบเบอร์ที่ช่องเติบโตไวที่สุดในโลก แต่ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่เติบโตได้ไวไม่แพ้กันเลยนั้นก็คือ Dream ยูทูบเบอร์เกม Minecraft ซึ่งถ้าหากใครอยากรู้ประวัติของ Dream แล้วก็เราก็เคยทำเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถดูได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ